Siamsport Story วันนี้ขอเสนอ สรุป สาม สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อซิตี้ไม่โดนแบน หลังจากที่โดนสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูเอฟ่าตัดสินโทษกรณีที่แมนซิตี้แอบไปปลอมแปลงตัวเลขในบัญชีรายได้ จนผิดกฎควบคุมการเงินหรือว่า Financial Fair Play ในช่วงปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบหก ทำให้ทีมต้องคอยลุ้นโทษแบนจากเกมยุโรปมายืดเยื้อหลายเดือน แต่ว่าล่าสุดการยื่นอุทธรณ์ของซิตี้ก็เป็นผล โดยที่ศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาโลกหรือว่า cas ได้ทำการยกเลิกการตัดสินดังกล่าว และสั่งปรับเงินจำนวนเพียง สิบ ล้านยูโร พร้อมปล่อยให้ซิตี้มีสิทธิ์เล่นในเกมยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าต่อไป เนื่องด้วยเหตุผลที่ว่าหลักฐานอ้างอิงมีน้ำหนักไม่เพียงพอ รวมถึงอายุความที่หมดเกินไป ห้า ปีแล้ว จากโทษแบนที่อาจจะก่อปัญหาบานปลายตามมามากมาย กลายเป็นว่าเส้นทางของซิตี้ยังดูสดใส และนี่คือ สาม สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นหลังโทษแบนถูกยกเลิกไป ตอนที่ข่าวเรื่องการโดนแบนของซิตี้กระพือออกมาในช่วงแรก แน่นอนว่ามันทำให้หลาย ๆ ทีมในลีกอังกฤษต่างมีความหวังว่าพวกเขาจะสามารถลุ้นไปเล่นในถ้วยบิ๊กเอียร์ผ่านโควต้าอันดับ ห้า ของตารางได้ อย่างไรก็ตามที่ตอนนี้ทุกอย่างจะกลับไปยึดโควต้าปกติทำให้ซิตี้ที่จบอันดับ สอง บนตารางแน่นอนแล้วลอยลำเข้าป้ายไปแบบชิลๆ และก็ได้สมาธิกลับคืนมาในการรอลงสนามฟัดกับเรอัลมาดริดในฤดูกาลปัจจุบันต่อไป ซึ่งในเชิงฟุตบอลก็ว่าสำคัญแล้ว แต่ในมุมมองของการเงินก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะการที่ซิตี้จะได้ร่วมเอี่ยวใน ucl ต่อไป คือการที่พวกเขามีสิทธิ์กอบโกยรายได้จากรายการนี้อีกกว่า สองร้อย ล้านปอนด์บวกๆ ทั้งฝั่งของเงินจากลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด รวมถึงเงินรางวัลในการทะลุถึงรอบต่างๆ ซึ่งเงินส่วนนี้ก็สามารถเอามาจับจ่ายใช้สอยได้อีกหลายตำแหน่งเลย ส่วนทีมที่ต้องขับเคี่ยวกันต่อไปเพื่อตำแหน่ง top four ก็เป็นทางด้านของเชลซี เลสเตอร์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และวูฟแฮมตัน ซึ่งคงต้องลุ้นกันอย่างเข้มข้นต่อไปจนถึงนัดสุดท้าย ก่อนหน้านี้หลายสื่อคาดว่าหากซิตี้ต้องอดไปเล่นในถ้วยใหญ่ของยุโรปจริงๆ ก็คงต้องจำใจเสียสตาร์ดังประจำทีมไปหลายคน เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่ายูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคือจุดหมายปลายทางสูงสุดของแข้งระดับโลกทั้งหลาย หนึ่งในคนที่ถูกจับตามองมากที่สุดคงหนีไม่พ้นเควินเดอบรอยน์ที่เคยออกมาให้สัมภาษณ์เองเลยว่ามีโอกาสย้ายเช่นกัน หากต้องพลาดเกมยุโรปถึง สอง ปี จนมีข่าวหนักกับทั้งเรอัลมาดริด บาร์เซโลนา และยูเวนตุส มากไปกว่านั้นตัวพ่ออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ยังคงมีอนาคตที่ไม่แน่นอน เพราะเป๊ปก็ผ่านจุดสูงสุดมาแทบครบทุกอย่างแล้ว ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีก แชมป์ลาลิกาสเปน แชมป์บุนเดสลีกาเยอรมัน และยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ยังคงเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆในอาชีพการคุมทีมของเขา ที่เขาอยากจะกลับมาสัมผัสมันอีกครั้งหนึ่ง บวกกับสัญญาที่จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป๊ปก็เลยมีแววค่อนข้างสูงที่จะโบกมืออำลาซิตี้ไป ทว่าการยกเลิกโทษแบนครั้งนี้อาจทำให้แฟนเรือใบวางใจได้ว่าเป๊ปและเดอบรอยน์จะยังคงร่วมเดินทางกับทีมต่อไป เพราะทีมก็ยังมีศักยภาพสูงไม่แพ้ทีมอื่นๆในยุโรป ในการคว้าถ้วยแชมป์สูงสุดของยุโรปรายการนี้ และเรื่องนี้ก็น่าจะช่วยยึดเหนี่ยวแข้งตัวหลักหลายๆคนไว้กับทีมต่อไปด้วย ในมุมกลับกัน ถ้าซิตี้โชคร้ายต้องโดนแบนถึง สอง ปีจริงๆ นอกจากจะรั้งสตาร์ดังในทีมไว้ยากแล้ว ยังจะยากในเรื่องของการเสริมทัพตัวท็อปเข้ามาในทีมอีก เพราะแน่นอนว่าถ้วยบิ๊กเอียร์ถูกใช้เป็นข้อจำกัด เป็นแรงดึงดูดชั้นดีในการโน้มน้าวนักเตะฝีเท้าดีเข้าสู่ทีม คราวนี้กับการที่ไม่มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวาง ทีมที่ดีอยู่แล้วก็จะถูกสร้างให้ดีขึ้นไปอีก ทั้งในเชิงคุณภาพ เพื่อการก้าวสู่การเป็นเบอร์หนึ่งของอังกฤษ และในเชิงปริมาณที่ต้องเอามาทดแทนนักเตะที่เริ่มโรยราไปตามอายุ ทั้งดาบิดซิลบา แฟร์นันดินโญ่ ไคลวอลเกอร์ หรือว่ากุนอาเกโร แล้วนักเตะที่มีข่าวหนักกับซิตี้มีใครบ้าง ตัวท็อปทั้งนั้นแหละครับ ทั้งคาริดูคูลิบาลี อาดามาตราโอเร่ ดาวิดอาลาบา รูเบนดิอาส แจ็คกรีลิช เบนชิเวล เป็นต้น ซึ่งเราก็ต้องไม่ลืมว่าแมนซิตี้เป็นทีมที่มีระบบการเงินแข็งแรงมาก และพร้อมทุ่มหนักให้กับดีลต่างๆ ที่ทีมอื่นอาจจะได้แค่มองตาปริบๆ และนี่คือสรุปคร่าวๆ สาม หัวข้อที่น่าจะเกิดขึ้นแน่ๆ หลังซิตี้พ้นโทษแบน รอดูกันเลยครับว่าทีมเรือใบสีฟ้าจะเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่เราวิเคราะห์กันไว้หรือไม่ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ